ก็มาเจอกันในข้อที่ 32 นะครับ เดี๋ยวจะเอา รุ่นพี่ที่เราได้เฉลยไว้เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น เล่มที่เรียกว่ามันเป็นแบบ ดูดีนะครับ <laughs> ทำงานเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เลยเอาไว้ให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ข้อที่ 33 ครับ ถ้าผ่านกระแสไฟฟ้า 15 แอมแปร์แสดงว่าตัวนี้คือ I ใช่ไหมครับ I 15 แอมแปร์ ความต่างศักย์ก็คือตัว V ถูกไหมครับ 220 โวลต์ ผ่านกระแสไฟฟ้า 15 แอมแปร์ไปยังความต่างศักย์ 220 โวลต์ นะครับ ไปยังกาต้มน้ำแบบขดลวด ซึ่งมีน้ำบรรจุอยู่ 500 กรัม แสดงว่าตัวนี้เป็นมวลครับ 500 กรัมก็คือครึ่งกิโลกรัมใช่ไหมครับ มวลจะต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ จงคำนวณหาเวลาที่ใช้ในการต้มน้ำ จากอุณหภูมิตั้งต้น 23 องศา กลายไปเป็นน้ำที่อุณหภูมิ 100 องศา ถ้า 70% ของพลังงานไฟฟ้า ให้พลังงานความร้อนเนี่ยกับน้ำโดยตรงนะครับ ก็คือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนนะครับ ถ้าเป็นพลังงานไฟฟ้า W จะมีค่าเท่ากับ QV ถูกไหมครับ แล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของ พลังงานความร้อนนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ พลังงานความร้อนก็จะเป็น Q มีค่าเท่ากับ mc delta T ถูกไหมครับ แต่ว่า Q นั้นมันมีความหมายต่างกันนะอันนี้เป็นพลังงานความร้อน หน่วยก็จะเป็นจูลนะครับ แต่ว่าพลังงานไฟฟ้า W มีค่าเท่ากับ QV 2 ตัวนี้จะไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นประจุนะครับถ้าสุดท้าย พลังงานไฟฟ้าก็มีหน่วยเป็นจูล พลังงานความร้อนก็มีหน่วยเป็นจูลนะครับ เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าให้กลายมาเป็นพลังงานความร้อน ฉะนั้นแล้ว นะครับ ในรูปแบบของหน่วยมันเหมือนกันนะครับ หน่วยเหมือนกัน ก็อย่างเช่นมีเงิน บางคนอาจจะเรียกว่าสตังค์บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นบาท แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นบาทเหมือนกันนะฮะมันก็จะเป็นเงินเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว 70%นะครับ 70%ของพลังงานไฟฟ้าให้ความร้อน กับน้ำโดยตรงก็จะเป็นอะไรครับ 70 ส่วนด้วย100นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ W มีค่าเท่ากับ Q นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ที่มาที่ไปของสมการก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ รุ่นพี่เราได้เฉลยมานะครับ เป็นแบบนี้ครับ พลังงานความร้อนจะมีค่าเท่ากับ mc delta T ถูกไหมครับ พลังงานไฟฟ้าก็อย่างที่บอก W มีค่าเท่ากับ QV 70% ของ พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขาน่าจะเขียนสวยนะ <laughs> แต่ครูเขียนไม่สวยนะครับ เป็นประมาณนี้ แต่ก็จะอธิบายให้นักเรียนได้ฟังนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ W เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ QV ถูกไหมครับแทนค่าลงไป Q จะมีค่าเท่ากับ mc delta T M ก็คือมวลครับ โจทย์บอกมาแล้วมีค่าเท่ากับ 500 กรัมหรือว่า 0.5 C เป็นความจุความร้อนจำเพาะของน้ำ 4.2 กิโลจูล กิโลกรัมเคลวินนะครับ 4.2 กิโลจูลก็คือ 4,200 ครับ 4,200 นะครับ คูณกันเข้าไปนะครับ K คือ 10 ยกกำลัง 3 นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดูบรรทัดนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาคือเวลานะครับ เวลานะครับ ก็เราก็มาดูสมการตัวนี้ Q นะครับ ประจุไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าคูณด้วยเวลานะครับ Q จะมีค่าเท่ากับ IT นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสมการนี้ก็เลยเปลี่ยนนะครับ เป็น 7ส่วน10ก็คือ0ตัวนี้ตัดกันไปนะครับก็จะเป็น7ส่วน10 ITV นะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น MC delta T นะครับเราก็จะรู้ว่าเวลาที่เราต้องการหามีตัวแปรแล้วนะครับ70ส่วน100ก็เป็นตัวเลขครับ ส่วน I ก็มีค่าเท่ากับ15ก็มาแทนค่าลงไปในสมการครับนี่ครับ7ส่วน10 I คือ15นะครับส่วน T เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ก็ติดค่าไว้ครับ V คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ220โอเคไหมครับ220นะครับเท่ากับ ฝั่งด้านซ้ายมือครับ 0.5 มวลครับคือ 0.5 กิโลกรัมนะก็แทนค่าลงไปเป็น 0.5 นะครับแล้วก็ C ค่าความจุความร้อนจำเพาะ 4,200 เห็นไหมครับแทนค่าลงไปแล้วก็ผลต่างของอุณหภูมินะครับจาก 23 มาเป็น 100นะครับ23 มาเป็น 100 100ลบ23 ก็จะมีค่าเท่ากับ 77 เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วถ้าในกรณีเช่นนี้นะครับ ซ้ายและขวาเขียนก่อนนะครับ7ส่วนด้วย10คูณด้วย15เวลาเดี๋ยวนักเรียนจะงงว่ามันเป็นยังไงมายังไง220มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.5 คูณด้วย 4,200 แล้วคูณด้วย 77ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่มาที่ไปของบรรทัดนั้นนะครับ อะไรตัดกับอะไรครับลองดูดีๆ0ใช่ไหมครับ0ตัดกับ0ไหม ตัดกันฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ0ตัดกับ0ยังไงต่อครับ อะไรอีกครับมีอะไรอีกไหมฝั่งด้านนี้เรามาดูฝั่งด้านนี้ครับเลข7นี่7กัน7 1เป็น7 7อะไรได้77ครับ ก็จะเป็น11ถูกไหมครับเป็นประมาณนี้ ถัดจากนั้นดูตัวเลขตัวไหนอีกครับ11ตัวนี้ครับ11ตัวนี้กับตัวไหนครับกับ22 11 1เป็น11 11อะไรได้22ก็คือ2ถูกไหมครับโอเคนะครับ ถัดจากนั้นอะไรอีกครับ มองดูตัวไหนตัดกับตัวไหนอีกนี่ครับ2กับ15เป็นเท่าไหร่ครับ2กับ15ก็จะเป็น30ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 30 t นี่2กับ15ก็จะเป็น 30 t ตัวนี้ตัวอื่นไม่เหลือแล้วครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันก่อนครับ 0.5 กับ 4,200 0 ตัวนี้ตัดกันไป1ตัวกับจุดทศนิยมก็จะเหลืออะไรครับ5ในวงเล็บ420โอเคไหมครับ0ฝั่งละตัวตัดกันได้ไหมครับก็ ตัดกันได้ ถูกไหมครับเอาไม่ตัดยังไม่ตัดดีกว่านะครับยังไม่ตัด เอา5ตัดกันดีกว่าครับ5 1เป็น5 5เลยได้30 5ก็จะเป็น6ถูกไหมครับ 6t นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น420แต่ถ้าตัดกันก็ได้ครับแต่ว่าตัวเลขมันจะลงตัวมากกว่านะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เป็นยังไงต่อครับ ก็ย้าย6จากที่คูณลงมาเป็นหารถูกไหมครับ ย้ายลงมาเป็นหารนะครับ t ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ7 6 42 70นะครับ0ก็ดึงลงมานะครับก็จะแค่นั้นนะครับ หน่วยเป็นอะไรครับวินาที คำตอบก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ t มีค่าเท่ากับ 70 วินาทีนะครับรุ่นพี่ที่เราได้แสดงวิธีทำมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ